ครับผมก็สวัสดีนะครับกับ TikTok เก๋ทูทีเรสซิ่งนะครับผม วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนฝาสูบให้เจ้าบักชีต้าของเรานะครับผม ตอนนี้ที่เราใส่อยู่ ไม่ได้วัดซีซีไว้นะครับ แต่ที่เราจะใส่เข้าไปใหม่นะครับ เป็นเจ้าฝาตัวนี้นะครับ ก็เราวัดซีซีได้อยู่ที่ 12.8 ซีซีนะครับ ก็ตอนนี้เราทำการ ถอดฝาเดิมออกมาดูก่อนนะครับผม นะครับฝาเดิมก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝาเดิมน่าจะถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ประมาณ 13.5 ซีซีนะครับ ฝาใหม่อยู่ที่ 12.8 ซีซีกับเจ้าลูกไซส์100เรานะครับ 56 มิลนะครับ ลูก LS เดิม 56 มิลนะครับผม
ครับผมหลังจากที่เรา ประกอบฝา ที่เราไปทำซีซีมากันใหม่นะครับ อยู่ที่ 12.8 ซีซีนะครับสำหรับลูกเดิมไซส์100นะครับ ลูก 56 มิลนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันก่อนที่จะประกอบหม้อน้ำนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทฟังเสียงกันดูนะครับ ครับก็เดินเบานิ่งๆกันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับ ไล่ฝา CC มาใหม่นะครับ 12.8 cc สำหรับลูกไซส์100นะครับ 56 มิลนะครับ